สาธิตตัวที่ชื่อว่ายาสีฟัน Benfite' นะตัวนี้เป็นยาสีฟันที่หลายคนอาจจะรู้จักว่าเป็นยาสีฟันที่ปราศจากสารก่อฟองนะคะแล้วก็ปราศจากตัวที่เป็นกลุ่มแป้งที่เติมเต็มให้ปริมาณเยอะแต่วันนี้ของเราปลอดภัยทุกอย่างนะคะทีนี้เราจะมีการสาธิตอยู่สองอย่างก็การเตรียมอุปกรณ์ง่ายๆเคยใช้ยาสีฟันอะไรที่บ้านก็ลองเอามาสักยี่ห้อหนึ่งแบบนี้นะคะแล้วก็เลือก Benfite' มาอีกหนึ่งหลอดนะแล้วก็มี แก้วน้ำอาจจะเป็นแก้วพลาสติกหรือว่าเป็นแก้วจริงๆนะใสๆแบบนี้ทีนี้เราลองมาทดลองในเรื่องเกี่ยวกับฟลูออไรด์ก่อนดีกว่าก็แก้วน้ำใบนี้มันจะทำให้เราเห็นในเรื่องของการ ใช้ฟลูออไรด์ในการดูแลทำความสะอาดช่องปากในสมัยเดิมๆนะที่ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่แล้วมักจะเขียนกันว่าฟลูออไรด์นะ ลองมาดูกันว่า วันนี้ถ้าฟลูออไรด์เนี่ยเขามาใช้ ทำความสะอาดช่องปากจะเป็นยังไงนะคะ อ่าเราก็ เอาแก้วมาตะแคงข้างแบบนี้นะคะแล้วเราก็ใช้ยาสีฟัน บีบยาสีฟันลงไปที่ข้าง ข้างข้าง แก้วน้ำของเรานะคะแล้วก็แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการถู นะคะถูยาสีฟันเหมือนกับเราแปรงฟันเองนะคะ ในบริเวณข้างๆแต่ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีฟลูออไรด์เอาตรงๆนะคะก็คือถ้าเราแค่สัมผัสแบบนี้เราจะรู้สึกถึงมือเราว่ามันจะมีอาการสักๆเหมือนกับเราเอาอะไรมาขัดสีตรงบริเวณฟันของเราจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นแต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะชัดเจนขึ้นหลักการก็ง่ายๆแค่เอาแก้วน้ำนี้นะคะมาครอบหู นะแล้วเราก็ถูที่มียาสีฟัน เราจะได้ยินเสียงแบบเหมือนกระดาษทรายขัดไม้ดังคืดคาดคืดคาดแบบ อย่างชัดเจนมากนะคะอันนี้จะเป็นเสียงที่เรียกว่าสารขัดฟันสมัยดั้งเดิมที่เราเรียกฟลูออไรด์มาเติมเต็มในยาสีฟันแล้วมีผลกับการทำลายผิวเคลือบฟันนะคะของเราได้ทีนี้ใน Benfite' ของเรานะปลอดภัยไม่มีฟลูออไรด์เราจะรู้ได้ยังไงก็ทำเหมือนกันเราก็ใช้ด้านข้างของแก้วอีกข้างหนึ่งบีบ Benfite' ไว้นะ นะแล้วเราก็ถูเหมือนเดิมนะมือเราเช็ดเรียบร้อยละ เราก็ทำความเราก็ใช้มือของเราถูเหมือนกับเราแปรงฟันทั่วไป นะตรงเนี้ยเราจะมีความรู้สึกกับมือเราที่สัมผัสบริเวณข้างๆของแก้วน้ำเราว่ามันไม่มีความรู้สึกว่าได้ขัดอะไรไปเลยนะคะแต่ทีนี้เราจะสัมผัสได้อีกแบบหนึ่งก็คือเสียงนะคะเราก็ใช้วิธีเดิม นะเราก็เอามือเราเนี่ยขัดแต่ว่าเราเอาแก้วน้ำเราเนี่ยมาครอบหูเรา แล้วเราก็ถู นะเราก็จะไม่ได้ยินเสียงของการขัดฟันจากสารที่ชื่อว่าฟลูออไรด์เลยนะที่ของ Benfite' ไม่มีเสียงเพราะว่าวันนี้ Benfite' ของเราเองเนี่ย ปราศจากพวกกลุ่มตัวขัดฟันที่ทำลายผิวเคลือบฟันแต่เป็นยาสีฟันสูตรเดียวนะคะที่เติมเต็ม ตัวที่ดูแลผิวเคลือบฟันณปัจจุบันนี้เลยนะคะทีนี้การการเติมเต็มสารสกัดหลายๆอย่างเข้าไปตามท้องตลาดสังเกตว่ายาสีฟันท้องตลาดราคา หลอดเล็กๆอย่างเงี้ยราคาถูกมากนะแต่ของเราหลายคนตกใจทำไมหนึ่งร้อยหกสิบบาท รู้ไหมคะว่าในหนึ่งร้อยหกสิบบาทไม่มีการเติมเต็มแป้งซึ่งแป้งเนี่ยวันนี้สิ่งที่เติมเข้าไปปุ๊บเราไปแปรงฟันมันจะมีกลิ่นปากตามมาแต่พอเป็นยาสีฟันท้องตลาดเขาเติมปริมาณเข้าไปเยอะล้วนแล้วแต่เติมแป้งเข้าไปเราจะรู้ได้ยังไงวิธีทดลองทดสอบง่ายๆนะคะเราก็ใช้ ตัวผลิตภัณฑ์ท้องตลาดเนี่ยนะคะเอาบีบมาอยู่ที่หลังมือบีบที่หลังมือนะคะแบบนี้ นะเสร็จแล้วนะเราก็ใช้มือเราเนี่ยนะคะเช็ดมือเรียบร้อยแล้วนะคะก็เอามาถูเหมือนเราถูฟันของเราเนี่ยแปรงฟันของเราแบบนี้ นะ ถูเหมือนกับขัดทำความสะอาดฟันเลยนะแต่ยิ่งถูก็ยิ่งมีก้อนเกิดขึ้นมาย้ายซ้ายย้ายขวาไปเรื่อยๆ แล้วพอทิ้งไว้จริงๆนะคะ หลังมือก็จะกลายเป็นคราบสีขาวซึ่งตรงนี้แหละค่ะคือการเติมแป้งเข้าไปในกลุ่มยาสีฟันท้องตลาดทั่วไปทีนี้เรามาดูของ Benfite' เรานะก็ทำเหมือนเดิมเราก็ใช้ยาสีฟัน Benfite' บีบเข้าไปนิดเดียวเอง เป็นตัวที่เป็นสูตรเข้มข้นไม่ได้เติมแป้งจริงหรือนะคะลองมาดูกันว่าวันนี้ พอเราเกลี่ยยาสีฟันหลังมือปุ๊บ นะถูไปเลย เวลาเราทำความสะอาดฟันเนี่ยเราก็ถูให้มันเกิดฟองเหมือนปกติทั่วไปใช่ไหมคะ อลองดูนะคะสังเกตไหมคะว่าจากเข้มไปเมื่อกี้มันค่อยๆจางลงจางลงเรื่อยๆ นะจางลงแล้วก็ซึมผิวได้ เหมือนกับการทาโลชั่นเลยนะคะและที่สำคัญคือไม่รู้สึกว่ามีการระคายเคืองบริเวณหลังมือเลยเหมือนกับการแปรงฟันที่ไม่มีการทำลายผิวเคลือบฟันเลยอันนี้คือผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ท้องตลาดจะเป็นอย่างนี้นี่คือแป้งและอันนี้คือของ Success More ที่ชื่อว่า Benfite' นะ